สวัสดีครับ วันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่พบปัญหาซื้อทีวีมาใหม่ๆนะฮะอยู่ๆมันโชว์สเปคตัว ทีวีชื่อรุ่นเหมือนโฆษณาขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ บางทีเหมือนหน้าจอแว็บเป็นภาพวิวขึ้นมา เราตั้งค่าอะไรไปมันลืมหมด เช่นแบบบางทีเราไปตั้ง ค่าภาพอะไรไว้นะฮะนะครับมันจะถูกกลับมากลายเป็นโหมดภาพสดใส ปิดเปิดใหม่ทุกครั้งจะกลายเป็นภาพสดใสทุกครั้งนะฮะสำหรับ ผู้ที่ใช้ทีวี LG ใหม่ๆนะครับจะเจอกันบ่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะอนุญาตแนะนำวิธีการแก้ไขกันเลยนะครับ ขั้นตอนนะฮะอย่างแรกให้เรากด setting รูปฟันเฟืองที่รีโมทก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับเลือกไปที่หัวข้อการตั้งค่าทั้งหมดที่เป็นจุด3จุดด้านล่างสุดนะครับ เมนูย่อยนะครับ หาคำว่าทั่วไปนะครับ แล้วก็นะครับ รายละเอียดนะครับให้เลือกไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ สำหรับรุ่นตัวซีรีส์ปี 2019 นะฮะมันจะมีโหมดการตั้งค่าเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ถ้าเกิดรุ่นเก่ากว่านี้นะครับ แบบ ซื้อไปแล้วเจอปัญหาแบบเดียวกันเนี่ยนะครับให้เข้าไปที่ ตัว ทั่วไปเหมือนกันนะฮะแล้วมันจะมีคำว่าโหมดบ้านร้านค้าเลยนะฮะส่วนตัวรุ่นนี้นะครับมันจะซ่อนอยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติมให้เราเลือกไปที่โหมดบ้าน slash ร้านค้าตรงนี้เลยฮะ สังเกตดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับมันถูกเลือกไว้ที่โหมดสำหรับร้านค้าอยู่นะครับเราก็จัดการแก้เปลี่ยนเป็นโหมด ที่ใช้ภายในบ้านเลยนะฮะ เพียงเท่านี้นะฮะไอตัว ปัญหานะครับอาการที่แจ้งตอนต้นนะครับก็จะหายไปนะครับยังไงก็ลองทำกันดูครับวิธีนี้ง่ายมากๆนะครับยังไง ลองทดสอบดูถ้าลองแก้ไม่หายยังไงก็ ปิดทีวีถอดปลั๊กเสียบใหม่ดูสักทีหนึ่งนะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากช่อง oat amma ด้วยนะครับสวัสดีครับ